สวัสดีครับทุกท่านยินดีที่สนใจเรื่องราวเดียวกัน แล้วก็ ถ่ายวิดีโอให้ดู กัน เรื่อยๆนะเพราะว่าทำอยู่ตลอด หนอนแมลงวันลายเนี่ยในช่วงที่มีกลิ่น กลิ่นช่วงนี้กำลังมีกลิ่น กลิ่นมาจากอะไรก็กลิ่นก็มาจากการย่อยสลายเนี่ยของ เศษอาหาร เศษแป้งเศษ ต่างๆที่เราให้มันกินนี่แหละ พอเราให้มันปุ๊บมันก็จะ หนอนแมลงลายเข้าไปกินถ้ามันกินหมดในวันเดียวมันกลิ่นก็จะไม่มีใช่ไหมครับแต่มันกินวันเดียวไม่หมดปุ๊บเนี่ย เราเติมอีกอาหารที่เหลือเนี่ย พอมันอยู่ไปเนี่ยมันก็คือมันก็คืออาหารบูดนั่นเองของบูดนะครับแป้งใส่เข้าไป มันก็บูดอาหารใส่เข้าไปมันก็บูดก็เน่านะ ถ้าหนอนมันกินไวมันก็ จะถ่ายมูลออกมาเป็น สีดำๆแบบนี้ เป็น compost เป็น vermicompost ตัวนี้ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับสีดำเนี่ย ว่าขี้หนอนมันไม่มีกลิ่นแล้ว แต่ตัวนี้ยังมีกลิ่นอยู่ เพราะว่ามันเป็นอาหารบูดเป็น มันกินไม่หมดมันก็บูด เกิดความร้อนเกิดอะไรเกิดการย่อยสลายเกิดการ decompose เพราะฉะนั้นในส่วนที่มีความจำเป็นก็คือมันต้องผสมผสานกัน ระหว่างเนี่ยครับ สีดำและ เศษอาหารพวกนี้เนี่ยพวกนี้เราใส่ที่แห้งๆเราใส่เพราะว่าเราต้องการลดลดกลิ่นนะครับซับน้ำลดกลิ่น การ จัด รูปแบบการเลี้ยงนี่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เวลามีกลิ่นก็จะมีความร้อนด้วยนะครับมีความร้อนเพราะว่ามันมีการย่อยสลายนะครับ บ่อนู้นก็เหมือนกันนะครับบ่อ แต่ละบ่อก็จะมี ขนาด ที่แตกต่างกันเพราะเราใส่ไม่พร้อมกัน นี้จะโตกว่านิดหนึ่งนี้จะโตมาอีกนิดหนึ่ง มีไซส์ใหญ่ แต่ตัวเนี้ยกลิ่นจะเบาบางแล้วเพราะว่าน้ำไม่ค่อยมีแล้วก็มี มีอาหารที่พอดีกินหมด กินแล้วก็ให้มันหมด หมดปุ๊บก็จะไม่มีไม่มีกลิ่น นี้ก็แยกออกมา ตัวนี้แยกออกมาครับ ที่มันล้น นี่ครับ กินไปแล้วสีดำๆเนี่ยคือคือขี้หนอนเนี่ยมันจะ ลดกลิ่นแล้วก็ เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ อันนี้จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้กำลังมีกลิ่นเลยตัวนี้ แบบนี้กิน มันแฉะ ยิ่งถ้ามีน้ำเยอะก็จะกลิ่นแรงนะครับอย่างเงี้ย แล้วจะกินแต่มันก็กินดีมันดูดกิน แล้วเราก็ต้องเอาสีดำนี้โรย เพื่อลดลดกลิ่น เพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนที่ประกอบด้วยกันก็คือ บด เสร็จแล้วก็ คอมโพส แล้วก็อาหารที่บดแล้วแล้วก็น้ำนะครับ นู่นครับ ในร่องนี้คือไม่กินอาหารแล้วออกจากอาหารนะอาหารนี่แห้งแล้วไม่ต้องเติมแล้ว ก็เดินออกมาอยู่ในร่อง ก็ ลอกคราบสี่ห้าครั้ง จากสีขาวสีเหลืองเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มสีดำ เสร็จแล้วก็ จับใส่กระบะแล้วก็เข้า ห้องมืดเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าดักแด้แล้วก็บิน แล้วก็กลายเป็นตัวเต็มวัยนะครับผสมพันธุ์วางไข่ นี่ไม่กินอาหารแล้วนะครับระยะนี้ ขุยมะพร้าวหมัก จุลินทรีย์สำคัญมากสำหรับ การเลี้ยงนะครับเพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้ แป้ง ปล่อยให้ สาคูบด หรือว่า เปลือกมะพร้าวบด ย่อยสลายเนี่ยมันจะมีกลิ่นนะครับเพราะว่ามันเป็นของสด ทีนี้ ในในในสาคูเนี่ยมันจะมีแป้งเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ เวลาย่อยสลายก็จะ เป็นกลิ่นบูดเป็นกลิ่นบูดนะครับ และกลิ่นบูดเนี่ยจะทำให้ แมลง แมลง แมลงที่ชอบกลิ่นบูดก็คือ แมลงหวี่แมงวันนะครับก็จะมาตอมพอมาตอมปุ๊บมันก็จะวางไข่ลงไปในนั้น ก็จะทำให้ ในนี้ปนเปื้อน ก็จะมีหนอนแมงวีหนอนแมงวันปนนะครับ นี้เรารักษาสภาพให้เป็นคอมโพสเป็นเหมือนกองคอมโพสที่ ย่อยสลายแล้วบางส่วน นี่ก็จะลดปริมาณของ แมงหวี่แมงวันในการที่มามาวางไข่นะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย ส่วนที่หนึ่งก็คือบดส่วนที่สองก็คือไม่บด เราต้องมีอีกส่วนหนึ่งที่ใส่เข้าไปก็คือ ตัวคอมโพสหรือตัว ขุยมะพร้าวหมัก สีดำๆพวกนี้นะครับขุยมะพร้าวหมักเนี่ย มันมีความจำเป็นตรงที่ว่ามันเป็นคอมโพสแล้วนะ พอมันเป็นคอมโพสแล้วเนี่ย หรือมันเป็นปุ๋ยหมักแล้วเนี่ยจะ พอมันเป็นปุ๋ยหมักแล้วเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการ ป้องกันไม่ให้แมลงหวี่แมลงวันหรือทำให้ไม่มีกลิ่น เพราะว่ามันเป็นคอมโพสแล้วนะเป็นเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักไปแล้ว นี่เราเราสังเกตจากตามธรรมชาติเนี่ยเวลาพวกนี้ไปย่อยสลายต้นมะพร้าวหรือต้นอะไรเนี่ย มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นสีดำอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นคอมโพสไปแล้วก็จะไม่มีกลิ่นนะครับ อย่างนี้ มันจะกินจน พรุนเลยนะครับกินจนพรุนเลย กินจนพรุนเลย สามส่วนที่ที่จำเป็นก็คือ หนึ่งบดนะฮะมะพร้าวบด สาคูบดสองก็คือเป็นชิ้น พอมันกินส่วนที่บดหมดแล้วมันก็จะมากินเป็นชิ้น ตัวชิ้นนี่ก็ ถ้าเรา ใส่เข้าไปตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่น กลิ่นมันจะมาจาก ตัวที่บดเพราะมันย่อยสลายไวแต่กลิ่นก็จะถูกระงับโดยใช้ คอมโพสหรือขุยมะพร้าวหมักสีดำ ที่หมักแล้วมีจุลินทรีย์แล้วก็ไปดับกลิ่นตัวที่มันกำลังย่อยสลายคือตัวที่มันบดอยู่นั่นแหละครับคืออาหารที่มันย่อยสลายเนี่ยมันมันจะ มันจะเน่านั่นแหละมันจะมีกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ป้องกันกลิ่นโดยการใช้ จุลินทรีย์จากที่หมักแล้ว